ก็สวัสดีนะครับ วันนี้กลับมากับลิปโป้นะ ซึ่งก็ตามเขาไม่ทันเหมือนเดิม อ๋อเดี๋ยว โอ้ยตี ตี ตีสโลตีมาสิครับ มาสิครับแตกครับ ไปไหนจ๊ะ โอ้โห โอ้โหอย่าฆ่าหนูเลย อย่าฆ่าหนูเลย ขอเถอะ เออ นั่นแหละ อย่าฆ่าเพื่อนหนูไป ฆ่าเพื่อนหนู อย่าฆ่าหนู โอ้โห ได้ไหม ไม่ได้ โอ้ยแตกด้วยมาเนี่ย ก็สวัสดีนะครับ วันนี้กลับมากับลิโป้นะ ซึ่งสกอร์ตอนนี้ทีมผมก็ ฆ่า2แล้วก็ตายถึง3ตัวนะ แล้วก็ skill สกอร์ส่วนตัวผมนะก็ ฆ่า1แล้วก็ ฆ่า1 <laughs> ฆ่า1เลยครับ ตาย0แล้วก็ assist 0นะ ก็ประมาณนี้นะครับ วันนี้กลับมากับลิโป้นะ skin อิจิโกะนะครับ ตัวประกอบหัวส้มนะ ถ้าใครอันนี้ผมขอพูดเรื่องในอนิเมะนะ <laughs> คือถ้าใครดู ได้มีโอกาสดูในอิจิโกะนะ ผมก็เข้าใจแหละ โอ้โห สถานการณ์นี้ผมแย่มากเลย โดนแบบ2ตัวลุม ถ้าใครเคยดูอิจิโกะนะครับ คือ <laughs> ผมจะเรียกไงอ่ะ ผมก็เข้าใจนะว่า ในอนิเมะเรื่องบีทเนี่ย ตัวละครค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้าแค่นับแค่13หน่วยพิทักษ์นะ แล้วก็ โอ้จังหวะนี้มาครับ มาครับ ตีครับ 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 ถ้านับแค่13หน่วยพิทักษ์ แล้วก็รองหัวหน้าหน่วย แล้วก็หัวหน้าหน่วยนะ เท่ากับว่า <laughs> มี26คนแล้วนะ มาสิ แตกครับ นับแค่เนี้ยรองหัวหน้ากับ <laughs> มี26ตัวละครแล้วนะ <laughs> ซึ่งมันเยอะมากนะ ได้ไม่รวมพระเอก เพื่อนพระเอก อารันคา หรือว่าจะเป็นแบบ ไวเซิร์กอะไรอีกนะ คืออย่างต่ำอ่ะ มันต้องแบบ <laughs> บทนี่คืออย่างต่ำ 40-50 ตัว ที่เป็นตัวเด่นนะแล้วผมก็เข้าใจแหละมันก็ต้องกระจายบทนะเพื่อแบบ ตัวนี้อาจจะไม่มีบท <laughs> แต่คือ ยูอ่ะ ยูเป็นพระเอกอ่ะคุณเข้าใจอารมณ์ผมไหม อิจิโกะคุณเป็นพระเอกอ่ะ แต่บทคุณนี่คือแบบโอ้ ถ้าใครแบบได้ดูภาคสุดท้ายนะครับ สงครามเลือดพันปีนะครับผมได้ข่าวมาว่ามันจะทำเป็นอนิเมะนะอันนี้ผม ไม่แน่ใจนะครับว่าจะมีช่วงไหนนะ แต่ภาคสุดท้ายนะ <laughs> คือด้วยความที่อิจิโกะเนี่ย มีทั้งแบบพลังฮอลโล
ทาชิ ทาชิ พี่จะเอากับผมจริงๆเหรอพี่ มาสิ มาสิโอ้ยเดี๋ยวเอ้ยเอ้ย มาครับป่าผมมาแล้วครับพี่ทาชิ แตกไปเถอะ <laughs> ก็กลับมานะครับ กลับมาในส่วนของ อิจิโกะนะ ก็อย่างที่ทราบนะครับว่าอิจิโกะเนี่ย มีทั้งพลังฮอนโล มีทั้งพลังยมทูต แล้วก็ <laughs> มีส่วนของควินซี่ด้วยนะ คือดาบมันอะคือในส่วนของฮอนโลนะ ตัวดาบ มันเองอะมันคือฮอนโลใช่ป่ะ มันคือพลังฮอนโลเว้ย และในส่วนของแม่มันอะเป็นควินซี่ ส่วนพ่อมันอะเป็นยมทูต <laughs> ทีนี้มันก็เลยมีทั้งแบบควินซี่ ฮอนโล แล้วก็ยมทูตในตัวคนเดียว ซึ่งแบบดูเหมือนจะ OP นะ <laughs> แต่ความจริงไม่ใช่เลยเว้ย ความจริงคือแบบยังแบบ มันเป็นตัวประกอบ โอ้ยจังหวะนี้จะเอากันไหมเนี่ย <laughs> ความจริงคือแบบโหมันถูกแบบปูบทมาเป็นแบบ ทั้งแบบควินซี่นะ ฉันเป็นควินซี่ ฉันเป็นฮอนโล ฉันเป็นแบบ ไวเซิร์ก มีแบบสามพลังเลยนะ โอ้โห แต่ความจริงมันคือตัวประกอบ ไอ้ทาชิ พี่ไม่เข็ดกับผมใช่ไหมเนี่ยพี่ เดี๋ยวพี่แตกนะ พี่แตกสิ <laughs> ทาชินี่หลายรอบแล้วนะ จริงๆเขาควรถอยนะครับ ในจังหวะเมื่อกี้นะ เขาถอยรอดนะ แตกไหมโอ้โห เมจมีแข็ง ผมเนี่ยถอยก่อนไม่ไหวละ แล้วภาคสุดท้ายนะครับ ตอนแรกอ่ะอิจิโกะมันรู้แหละว่าตัวมันมีพลังทั้ง3พลังนะ แต่ มันไม่สามารถใช้ได้แบบร่วมกันแบบสมบูรณ์ใช่ไหมล่ะ และทีเนี้ยภาคสุดท้ายเว้ย ดาบอิจิโกะมันหัก สุดท้ายมันก็ให้แบบปูบทมาแบบอย่างเทพเลยนะ ดาบหักแล้วก็แบบตัวเองมีทั้งควินซี่ฮอลโลอะไรแบบนี้ใช่ไหม แล้วก็ยมทูต ดาบหัก ทีนี้ก็ได้แบบ blacksmith นะ ผมจำชื่อไม่ได้อะมันเป็น หน่วยศูนย์อะปิดเขาทันไหมเนี่ย โอ้โห มาสิ ตี ตี อีกทีเดียวฮัลโหล ฮัลโหลได้ไหมสอง สอง มาดิ มันได้ blacksmith เว้ย blacksmith แบบ โหดที่สุดอะเป็นแบบหน่วยศูนย์อะ มันได้ตัวแบบตีดาบเท่มาแล้วใช่ไหม ได้ตัวตีดาบเทพมีพลังฮอลโลมีพลังยมทูตมีพลังควีนซี่ทีนี้ดาบมันก็คือแบบรวมแบบพลังทุกอย่างในตัวอิจิโกะมันเลยเว้ย สุดท้ายคือ <laughs> สุดท้ายอิจิโกะคือ ตัวประกอบ <laughs> อิจิโกะคือตัวประกอบหัวส้ม <laughs> ถามว่าใครเด่น นู่นกิมจอนู่น <laughs> ไปจวบ <laughs> ไปจวบแบบ <laughs> เลย มาครับมาดูจังหวะนี้ก่อนมาเฮ้ยโหเขาอันติมาเดี๋ยวนี้กันมาสิเข้ามาใหม่เข้ามาใหม่โอ้โอ้แตกครับมาสิ นี่ผมไม่พูดเรื่องเกมเลยนะผมพูดแต่แบบ <laughs> ตัวประกอบหัวส้มนะก็ผมอยากให้ไปดูกันจริงๆนะ ซึ่งภาพสุดท้ายอ่ะใครอาจจะแบบ มีหลายจุดนะผมว่าอาจจะมีหลายจุดนะที่คนไม่ชอบนั้น ที่มีคนไม่ชอบนะครับ ทั้งการตายของแบบ ปู่ นี่ผมสปอยไปหรือเปล่าเนี่ยเอางี้แล้วกันมียมทูตหลายตนที่แบบ ต้องเสียสละไปแล้วกันนะครับผมพูดอย่างนี้นะในศึกสุดท้ายนะซึ่ง แตกครับแตกครับ มาดิมาดิ กดอันติกลัวใครที่ไหนล่ะกลัวใครที่ไหนอ่ะเข้าใจ skill ไป หมดแล้วไง ผมน่าจะทุบแอติกนะเนี่ยทุบไม่ทัน <laughs> ถึงแม้มันจะมีบทอะไรหลายๆอย่างนะแต่ผมว่าก็เป็นอีกหนึ่งภาคที่ ค่อนข้างที่จะสนุกนะในส่วนของบีทนะ โอ้ผมถอยดีกว่า โอ้ยโอ้ยโอ้ย ขอเถอะขอเถอะโอ้มาเถอะสู้หน่อยแล้วกันมาโอ้โอ้ <sighs> ถือเป็นอีกหนึ่งภาคที่สนุกพอสมควรนะครับก็ถ้าใคร ยังไม่มีโอกาสในการอ่านมังงะนะ ก็ผมเห็นข่าวนะครับว่าเขาจะทำเป็นอนิเมะนะก็ รอรับชมกันนะครับ ส่วนตัวผมว่าภาคอลังคาน่าจะเป็นภาคที่ ดูดีที่สุดนะสำหรับตัวผมเองนะครับ ก็ ผมว่าผมพูดประมาณเท่านี้ก็พอแล้วนะ <laughs> เอาจริงๆนี่เก็บทั้งคลิปนี้ผมพูดแต่อิจิโกะกับบีทเทพมรณะ ก็ ขอพูดอีกเรื่องนะครับก็ใครหลายๆคนนะ อาจจะไม่รู้นะครับว่าผมเล่นเกมบีทชีวิตนิรันดร์ด้วยนะ เดี๋ยวผมจะอัดคลิปมาลงนะครับแตกไป1ตัวนะ มาครับเอาไหมเอาไหมโอ้ยพี่มาเยอะเกิน เดี๋ยวโอ้โหโอ้โห โอ้ยเดี๋ยวพี่ ไอ้ ก็เดี๋ยวผมจะอัดคลิปมาลงนะครับจริงๆผมก็อัดมาพอสมควรแล้วแต่ผม จะทำให้มันเยอะกว่านี้นะ จริงๆผมอัดเกี่ยวกับการสุ่มกาชานะแต่เดี๋ยวผมจะทำแบบเป็นรูปแบบ gameplay เป็นแบบ กิจกรรมนี้เป็นการแบบรีวิวตัวใหม่อะไรแบบนี้นะก็ รอรับชมได้นะครับผมก็จะพยายามอัดมาเรื่อยๆนะนอกจากเกม RV นะผมอาจจะคาเรโน่คาเรโน่ผมมาแน่นอน RV คาเรโน่แล้วก็เกมบีชีวิตนิรันดร์นะแล้วก็ อาจจะมีในส่วนของ FIFA ออนไลน์นี่ผมก็เล่นนะครับแต่ก็ ไม่ได้แบบเทพอะไรขนาดนั้นนะ รวมถึงเกมในมือถือนะ ผมมีเกมหนึ่งที่ผม อยากอัดให้ชมนะครับแต่ก็ยังไม่ได้มีโอกาสนะ ก็เป็นเกม มันชื่อเกมว่า Assassin นะ ก็ตามชื่อนะครับ ส่วนรูปแบบเกมจะเป็นยังไง gameplay จะเป็นแบบไหน เดี๋ยวผมไปเล่นให้ดูนะแล้วก็อัดคลิปให้ดูนะครับ อาจจะเป็นคลิปต่อไปก็ได้นะ เพราะว่ารูปแบบเกมมันก็ ผมอาจจะทำแบบเป็นคลิปรีวิวเกมนึงเลย อ๋อแตกไปครับ ผมมาไม่ทันเขาอีกแล้วนะ ก็รอรับชมนะครับ เกมนี้คือแบบเพื่อนผมเล่นค่อนข้างที่จะโอเคนะแต่ถ้าเขาแบบ บ้าบวกแล้วไปตายกันบ่อยนี่ก็ไม่ใช่เรื่องที่ดีนะครับอย่างเงี้ยคือคลิปตัวเดียวเนี่ยผมไม่รู้ว่าเขาจะยืนแบบ หามาสิผมก็สักหน่อยแล้วกันสักหน่อยแล้วกันเอ้ยโหยแอตติก พี่นี่จะซูมอย่างเดียวเหรอพี่ <laughs> เอา พี่เดินไปตีป้อมสักแอะหนึ่งก็ได้นะเอาจริงๆนะคือเลือดป้อมเนี่ย3 ทีน่าจะแตกนะครับ2 ทีครึ่ง3 ทีเนี่ย เดินไปแบบคีปมา3 wave ก็เดินไป ฮิตละ wave ก็ได้อย่างเงี้ยอย่างไงก็ป้อมก็แตกนะ ดีกว่าพี่ไปซูมแบบ <laughs> ไม่โดนด้วยผมยังไม่ค่อยเห็นเขาซูมโดนสักเท่าไหร่นะครับในส่วนของ โอเคโดน โอ้ยพี่มาขนาดนี้เลยเหรอ ทาชินี่เขาห้าวพอสมควรนะ <laughs> โอ้ยแตกไปเอาพี่แตกโอ้โหไม่คุ้มนะเนี่ยแบบเนี้ยระวังแพ้นะครับอันนี้ผมพูดจริงๆนะ ไปบ้าคิวอะไรแบบนั้นนะ ระวังแพ้นะครับอันนี้ ซีเรียส โอ้โหเริ่มแรงอะนะ โอ้โหไวโอโอ้ยผมว่าเริ่มแย่นะครับไวโอเริ่มของเขาเริ่มมาแล้วนะ เขาเอาพลังแฝงสีฟ้าไปด้วยนะเงินนำ 2,000 นะครับตอนนี้นะเงินเขานะเงินเขานำ 2,000 แล้วนะครับเราไป แจกให้เขาอะรวมถึงอะ การให้อย่างที่ผมบอกนะครับว่า YO เขาเอาพลังแฝงใหม่มานะ ซึ่งพลังแฝงเนี้ยมัน เวลาเขาโจมตีฮีโร่เราอะเขาได้ตังค์นะครับแล้วโตโร่นี่เป็นแบบ ตัวเก็บเงินชั้นดีเลยนะ <laughs> ชอบไปแบบให้เขาตีฟรีๆนะอันนี้ผมพูดหลายรอบแล้วนะครับ ในคลิป ไม่ใช่ดิในช่องก่อนนะว่าการที่ให้เขาตีฟรีๆนี่ไม่ใช่เรื่องดีนะไปครับ มาสิ มาสิมาสิแตกหนึ่งครับ มาสิ ไวโอแตกสองครับอย่างน้อยก็ชักดาวเขาได้นะ แอคติกโหผมไม่เหลือแล้วอ่ะผมไม่เหลืออะไรแล้วอ่ะอ๋อโหดีที่รอดไปได้ นี่ถ้าผมโดนสตันนี่ผมไม่น่ารอดนะเมื่อกี้เนี่ย คือจังหวะวัดใจเลยนะ แตกครับ มาลาดเขานะ จังหวะวัดใจเลยนะครับเมื่อกี้นะคือผมไม่ได้แบบ ใช้แบบเหลี่ยมหรือว่าอะไรเลยนะคือ อาจจะเรียกว่าดวงก็ได้นะครับ คืออย่างแรกเลยเมื่อกี้เขาอยู่ในหญ้านะซึ่งผมมองไม่เห็นเขาอยู่แล้วอะ แล้วมุมนั้นคือมุมเดียวที่ผมคิดว่า มีความเป็นไปได้ที่เยอะที่สุดที่ผมอาจจะ รอดนะครับ โอ้ผมอยากได้3บาแลกอะโตโร่ยืนแล้วก็ให้ เอลสูมาตีได้ไหมอะ สกอร์ผมตอนนี้คือ11ตาย2แล้วก็ assist 10นะโอ้โหแรงมากนะโหแรงมากครับ โห เสียเกิดฟรีเลยผมรอดไหมเนี่ยโอ้ยขอเถอะ แรงมากครับ ตอนนี้แรงมากนะ คุณไปช่วยป่าตีคองเถอะ คุณมายืนแบบโง่ๆตรงกลางทำไมอะผมไม่เข้าใจอะ ผมไม่เข้าใจว่าคุณจะยืนกันทำไมคลิปก็ไม่มีแล้ว ยืนโชว์พลังเหรอผมไม่เข้าใจนะ อันนี้ผมไม่เข้าใจกับตรรกะของคุณเลย คุณโตโร่นะ เอลสุทำอะไรเนี่ย เอลสุทำอะไรเนี่ยคุณเอลสุ อันนี้ระวังแพ้นะครับ อันนี้ผมพูดตรงๆนะ คืออย่างที่ผมบอกนะว่าเงินมัน ช่วง late game นี่ก็ไม่ได้แบบอะไรมากนะ ถ้ามันครบ6ช่องแล้วอะ แตกไหมน่ะ ดูดิ ซูมอย่างเดียวเนี่ย เดินมายิงเถอะคุณ คุณเดินมายิงเถอะ เอาจริงๆ เอาเดินวนไปวนมาอีก โอ้ เราไม่มี carry ทำ damage นะ แตกแล้ว โอ้ไม่โดนอีก คือเขาทำ damage ไม่เป็นนะเอลสูอะผม น่าจะแพ้แล้วครับเกมนี้นะ แต่ผมก็เล่น เล่นดีแล้วแหละ <laughs> แต่มันได้แค่นี้ เอลสูเขาทำ damage ไม่เป็นนะในจังหวะกระเกียนะ คือถ้าเขาเดินมายิงผมว่าน่าจะเป็นอะไรที่ดีกว่านี้นะครับ แล้วก็ ในช่วง late game อะเอลสูมี damage เยอะนะครับ เดี๋ยวผมอัดมาให้ดูนะว่าเอลสูควรเล่นยังไงยิงยังไงนะ ก็วันนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับ ถึงจะแพ้ก็ตามแหละเกมเนี้ย เอามาลงซะหน่อยนะ <laughs> เดี๋ยวหาว่าผมไม่เอาเกมแพ้มาลงอะไรแบบนี้นะ ก็วันนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย